สวัสดีครับ อยู่ผมตูมตามกับ Channel รีวิวพระ วันนี้ผมมีประวัติและปฏิปทา พระมหาเถระผู้เฒ่าของจังหวัดศรีสะเกษ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีศีลาจารวัตรงดงาม ท่านเป็นศิษย์เอกของท่านพ่อลี ธรรมธโร วัดอโศการาม พระอรหันต์กึ่งยุคพุทธกาลผู้ทรงฤทธิ์ ลูกศิษย์ยุคแรกของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พ่อแม่ครูบาอาจารย์ใหญ่ของพระป่าสายธรรมยุต ถ้าจะกล่าวถึงพระธรรมยุตก็ต้องเล่าย้อนอดีตไปในปีพุทธศักราช 2367 พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 4 ในขณะนั้นพระองค์ทรงผนวช พระองค์จึงทรงสถาปนาพระสงฆ์คณะธรรมยุตขึ้นมา เพื่อฟื้นฟูวัตรปฏิบัติของพระสงฆ์ให้มีความถูกต้องและเข้มงวดตามพุทธบัญญัติ ภาคอีสานถือเป็นต้นกำเนิดของพระป่า โดยมีพระอาจารย์ดีพันธุโล และพระอาจารย์ม้าวเทวธรรมี เป็นกำลังสำคัญ จนต่อมาถึงยุคลูกศิษย์ของพระอาจารย์ม้าว คือพระอุบาลีคุณูปมาจารย์ หลวงปู่จันทร์สิริจันโท ท่านมีลูกศิษย์ที่สำคัญอยู่หนึ่งรูป นั่นคือหลวงปู่เสากันตะสีโล และหลวงปู่เสาท่านมีลูกศิษย์ที่สำคัญมากอยู่หนึ่งรูป นั่นก็คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโต พระผู้เป็นบูรพาจารย์ใหญ่ของพระป่ากรรมฐานในประเทศไทย และหลวงปู่มั่นท่านก็มีลูกศิษย์ที่สำคัญอยู่มากมายหลายรูป อาทิเช่น หลวงปู่สิงห์ขันตยาคโม หลวงปู่ขาวอนาลโย หลวงปู่ตื้ออจลธรรมโม หลวงปู่แหวนสุจินโน หลวงปู่ฟั่นอาจาโล หลวงปู่ดูลอตุโล หลวงปู่ชอบฐานสโม ท่านพ่อลีธรรมทโล และท่านพ่อลีนี้เอง ท่านก็มีลูกศิษย์ที่สำคัญอยู่หนึ่งรูป หลวงปู่ท่านนี้เคยออกธุดงค์ไปกับท่านพ่อลีหลายสิบพรรษา ทั่วทุกภาคของประเทศไทย ผจญทั้งภูตผีปีศาจ อาถรรพ์มนต์ดำของป่า สิงสาราสัตว์ที่ดุร้ายมากมาย ท่านก็ได้ผ่านมาด้วยดี ทั้งสรรพวิชาต่างๆ ท่านพ่อลีก็เมตตาสอนให้จนหมดสิ้น จนมีคำเล่าลือปากต่อปากจากศิษยานุศิษย์ของท่าน ว่าวัตถุมงคลที่หลวงปู่ท่านนี้อธิษฐานจิตปลุกเสก เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก เหล่าลูกศิษย์ลูกหาขนานนามท่านว่า หลวงปู่ใหญ่ ชีวประวัติย่อ พระญาณวิเศษ หลวงปู่สุพรรณ กนโก วัดซำตาโตง ตำบลพราน อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ หลวงปู่สุพรรณ กนโก ท่านเกิดวันจันทร์ที่ 27 เดือนเมษายน ปีพุทธศักราช 2476 ณ บ้านบอน ตำบลตองปิด อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ โยมบิดาชื่อ นายศรี คันไลลักษณ์ โยมมารดาชื่อ นางคำเผย คันไลลักษณ์ ท่านได้รับการอุปสมบทเมื่อปีพุทธศักราช 2496 ณ วัดหลวงสุมังคลาราม จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีพระญาณวิเศษ หลวงปู่ศรี ฐิตธัมโม เป็นพระอุปัชฌาย์ พระมหาหน่วย ขันติโก เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระมหาสาย เป็นพระอนุสาวนาจารย์ เริ่มออกธุดงค์กรรมฐาน โดยท่านพ่อลี ธรรมธโร ได้ชักชวนหลวงปู่สุพรรณออกจาริกธุดงค์ไปยังแถบเขาพระวิหาร ตั้งแต่สมัยที่ยังมีเครือเถาวัลย์ใหญ่ปกคลุมรอบตัวปราสาท และท่านพ่อลีกล่าวกับหลวงปู่สุพรรณว่า ศรีสะเกษประเทศไทยเรานี้ มีของดีอยู่ตรงนี้ ไม่รู้ว่าลูกหลานจะมีวาสนารักษาไว้ได้ไหมน้อ จนมาถึงคราวเกิดข้อพิพาทเขาพระวิหาร และศาลโลกได้ตัดสินให้ตัวปราสาทเป็นของกัมพูชา ความอัศจรรย์เป็นที่ประจักษ์ถึงฌานขั้นสูงของท่านพ่อลี ที่สามารถล่วงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า หลวงปู่สุพรรณ หรือจะเรียกว่าขุนพลพระปราบคอมมิวนิสต์แห่งยุคก็ว่าได้ ที่ยังดำรงธาตุขันธ์อยู่ ณ เวลานี้ หลวงปู่ท่านเคยถูกสั่งฆ่าด้วยค่าตัวถึง 500 บาทในยุคสมัยนั้น แต่ด้วยเดชะบุญ คนที่ถูกว่าจ้างเห็นปาฏิหาริย์ของหลวงปู่ท่าน จึงล่าถอยกลับไป แล้วหาโอกาสมากราบขอขมาสารภาพผิดกลับใจ จนได้เป็นเพื่อนกัน เรียกว่าเกลอ เริ่มก่อสร้างวัดซำตาโตง หลวงปู่ได้มาพำนักอยู่ที่วัดซำตาโตง เมื่อปีพุทธศักราช 2508 ท่านได้จาริกออกไปตามหมู่บ้านต่างๆ เพื่ออบรมชาวบ้าน สอนการฝึกปฏิบัติจิตตภาวนา และได้มีโอกาสนำพาชาวบ้านกระแซงใหญ่ วางรากฐานโบสถ์ วางศิลาฤกษ์ และเมื่อวัดซำตาโต่งมั่นคงแล้ว หลวงปู่ท่านจึงขยายไปวัดต่างๆ ตามลำดับดังนี้ 1. วัดอัมพวาวนาราม 2. วัดศรีอุดมวันพนาราม 3. วัดหนองย่าลาด 4. วัดป่าเหรียญทอง 5. วัดป่าประชาเนรมิต 6. วัดป่าโนนจักจัน 7. วัดหนองบัวพัฒนา 8. วัดป่าบ้านด่าน 9. วัดสวนกล้วย 10. วัดศรีสมบูรณ์ภูดิน ตำแหน่งปกครองทางคณะสงฆ์ ปีพุทธศักราช 2516 เป็นเจ้าคณะตำบลเขต 2 อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช 2519 ได้รับแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ ปีพุทธศักราช 2526 เป็นเจ้าอาวาสวัดหนองย่าลาด ปีพุทธศักราช 2529 เป็นเจ้าคณะอำเภอกันทราลักษณ์ อำเภอขุขันธ์ อำเภอขุนหาญ อำเภอภูสิงห์ อำเภอไพรบึง อำเภอเบญจลักษ์ ฝ่ายธรรมยุต ปีพุทธศักราช 2553 รักษาการแทนเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษฝ่ายธรรมยุต ปัจจุบันหลวงปู่ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดศรีสะเกษฝ่ายธรรมยุต ปัจจุบันหลวงปู่สุพรรณท่านมีอายุ 90 ปี 70 พรรษา ท่านเป็นพระที่สมถะเรียบง่าย มักน้อย ชอบสันโดษ ไม่นิยมสะสมข้าวของ เป็นพระมหาเถระผู้เฒ่าที่มีความเมตตาต่อศิษยานุศิษย์ทุกหมู่เหล่า ไม่เลือกชั้นวรรณะ โดยในขณะนี้ทางวัดซำตาโตง หลวงปู่สุพรรณได้มีดำริให้ก่อสร้างเจดีย์บูรพาจารย์ เพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธ เป็นถาวรวัตถุทางพระพุทธศาสนา ใครอยากจะร่วมบุญใหญ่กับหลวงปู่สุพรรณสร้างเจดีย์ เชิญร่วมทำบุญที่วัดซำตาโตงกับหลวงปู่สุพรรณได้เลยนะครับ ถ้าทุกท่านชอบคลิปนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้ผม ฝากกดไลค์ กดติดตาม ช่อง YouTube ตูมตามรีวิวพระให้ผมด้วยนะครับ ก่อนจากกันขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ